นะครับว่าได้ประมาณสักกี่ถัง เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อต้องการที่จะนำร่อง เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้น ได้หันมาปลูกข้าวคุณภาพ
คุณผู้ชมครับ พื้นที่นาสีเหลืองอร่ามที่เรียกกันว่าทุ่งรวงทอง เกิดขึ้นที่ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวิธีการของการปรับเปลี่ยนวิธีการทำนาของคุณพี่อามีนทรัพย์มั่งคั่ง เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปรับเปลี่ยนการทำนามาปลูกข้าวหอมมะลิ เพื่อที่จะทำให้มูลค่าของการทำนาข้าวนั้น มีมูลค่าสูงขึ้น จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของการเป็นเกษตรกร สามารถหล่อเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดี ติดตามรับชมเรื่องราวของเกษตรกรผู้ปรับเปลี่ยนวิธีการได้ ในวันเสาร์และอาทิตย์นี้กับรายการเจาะเรื่องผ่านเลนส์ที่นี่ทีวี 24 สถานีประชาชนครับ